ฟางเจอแล้วค่ะ เซรั่มเทพเซรั่มนางฟ้า ที่ราคาคือ oh my god มากราคาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์กันเลยทีเดียวนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ WANDA Glow and Brightening Booster Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่ฟางใช้อยู่ทุกวันนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่มเทพตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่เขาช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ เรียกว่าฟื้นฟูผิวได้ถึงระดับเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นนะคะที่สุดปังของเขานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการต่อต้านเรื่องเม็ดสีผิวนะคะ ช่วยทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นลดความหมองคล้ำนะคะ และเซรั่มเทพตัวนี้นะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเรียกว่าทาไปตอนก่อนนอนนะคะ ตื่นมาคือผิวฟูเด้งชุ่มฉ่ำอิ่มน้ำมากๆเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อเซรั่มกันนะคะ จะเป็นความใสๆแบบนี้นะคะ นี่เลยไม่เหนียวนะคะ ที่สำคัญบำรุงได้อย่างล้ำลึกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าใช้เจ้าเซรั่มเทพตัวนี้นะคะ จะช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยได้ด้วยนะคะ รวมถึงยิ่งใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ จะทำให้ร่องแก้มนั้นดูจางลงนะคะ นี่นะคะความชุ่มฉ่ำของเขาชุ่มชื่นสุดๆเลยนะคะ
และเซรั่มวันดาเขาอุดมไปด้วยสารสกัดธรรมชาติ สาม ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ มะกอกป่าออร์แกนิกเข้มข้นจากสเปน สารสกัดส้มแมนดาริน และโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ
ที่ฟางรู้จักเจ้าเซรั่มเทพเซรั่มวันดาตัวนี้ได้นะคะ เนื่องมาจากเพื่อนฟางแนะนำมาค่ะ แล้วก็บวกกับการที่ฟางหาข้อมูลมาเยอะมากๆนะคะ กว่าที่ทางแบรนด์เขาอะค่ะจะได้เซรั่มเทพขวดนี้มานะคะ เขามีการคิดค้นสูตรมากกว่า สาม ปีเลยนะคะ แล้วก็มีการทั้งปรับทั้งแก้สูตรมากกว่า สิบ ครั้งนะคะ จนได้เจ้าตัวนี้มาเลยนะคะ เป็นเซรั่มเทพที่ฟางนะ love มากๆเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ฟางใช้ได้ก็คือตามที่แบรนด์เขาเคลมมาจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นจากราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลืออยู่แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ฟางเชียร์ให้เพื่อนๆทุกคนซื้อตัวนี้มากๆเลย เพราะว่าฟางประทับใจในผลลัพธ์ แล้วก็อยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มวันดานะคะ เรียกว่าสร้างผิวในอุดมคติของคุณให้เป็นจริงได้นะคะ กับนี่เลยค่ะ เซรั่มเทพวันดาค่ะ